สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีสวัสดี
ครับพ่อชื่อหยัง
คือโกม
พ่อกุ้มบ่
พ่อใหญ่โกม
พ่อใหญ่กุ้มงัวงามบ่
เนี่ย
พ่ออยู่บ้านใดนี่
ทุ่งบุรพา
บ้านทุ่งบุรพาแถว
อืม
สนามกีฬา
เออแถวแถวอบจนี่ล่ะ
ทุ่งบุรพานี่เนาะ โอ้ครับนี่ มาเฮ็ดหยังนี่
มันเลี้ยงงัว
มาเลี้ยงงัวคือเลี้ยงงัวสำบายแต่พี่น้องเมืองที่ละมีหอดอ่าโต๊ะหอดเก้าอี้นะครับมีหมองนั่งพักผ่อนนะครับเลี้ยงงัวแบบสำบาย
เออ <laughs>
<laughs> อายุหลายปานใดแล้วพ่อ
หกสิบเก้าแล้ว
หกสิบเก้าแล้วบ่
เออ
มาเลี้ยงงัวแนวนี้ซุมื้อ
มากูมือ
เลี้ยงไล่ทุ่งบ่หรือจังไดหรือว่า ไล่ทุ่งเลยแม่นบ่
เนี่ย
เลี้ยงแนวนี้ซุมื้อว่าซั่นเถาะ
ยังกูมือ
แล้วอยู่คอกน่ะบ่ได้เกี่ยวหญ้าไปกินบ่
เกี่ยวอยู่หันบนได้มี เกี่ยวให้กินแต่ยามแลง
โอ้ เฮาบ่ได้ปลูกเองบ่ยา
บ่มีบนปลูก
ของยายกุ้มนี่ได้ปลูกวะ
บ่บ่
บ่ได้ปลูกแม่นบ่
อืม
ใส่ล่ะ งัวสิออกลูก
อืม
ออกเดี๋ยวนี้บ่
โอ้ไปทายงัวออกลูก
กำลังบ่
อืม
ตัวใดตัวใด
พูนอยู่ในด
เดี๋ยวเดี๋ยวจักสิพาไปเบิ่งงัวสิออกลูก
อยู่ในห่มพุ่น
มีพี่น้องหลายคนบอกว่าอยากเบิ่งงัวออกลูกว่าซ่าน
อืม
บ่เคยเห็นงัวออกลูก <laughs>
อืม
ยายกุ้มเลี้ยงงัวมาจักปีละ
โอ้ย เป็นเศร้ากว่าแล้ว
ห่วยเศร้ากว่าปี
เศร้าสามสิบแล้ว
คันเศร้าปีสามสิบปีสมัยงัวหูนี่ก็ได้เลี้ยงงัวหูน้ำเขาที่สั่นน่ะ
ก็สิเลี้ยงน้ำตัวมันบ่เป็นราคาก็เศร้าเลี้ยงหั่นตัว
<laughs> อันบ่เป็นราคากระเซ้าเลี้ยงแม่นบ่
<laughs> อืม
โอ้ แล้วช่วงงัวแพงๆนี่เด้บาง สามสี่ ปีนี่พ่อกุ้ม
อืม
ได้ขายน้ำเขาบ่
ได้ขายได้ขาย
ได้ขาย
ได้ขายทุกปีแหละช่วงช่วงนั้นก็ได้
โอ้ได้ขายสุปีเป็นราคาบ่เป็นราคาก็ได้ขาย
เออ ได้ขายคือเก่า
อ๋อ แต่ว่าช่วงงัวแพงนั่น เป็นจังไดได้ขายโตละหลายปานใด
ตัวละสองสามหมื่นนี่แล้ว
ซ้ำนี่บ่
อืม
จักงัวก็โตบักใหญ่นึง
งัวทำนี่ไว้
งัวใหญ่อยู่ได้นี่งัวแดงอยู่ได้นี่
แดงอยู่
เขา
ลูกหลานมันลูกเกิดมาไม่รุ่นมันแดง
โอ้ ลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่นซุ่มหลังนี่
อืม เออ
มันจังแดง ตะกี้พอกลุ่มเลี้ยงเป็นงัวแนวใดตะกี้นั่นน่ะ
ก็แนวเดียวเดียวกันนี่นะ
งัวบ้าน
อืมงัวบ้านเมื่อห้องนี่ล่ะ
งัวไทยบ้าน แต่ว่าแม่นบ่แม่นงัวบ่แม่นงัวกี้เนาะ
อ่า
งัวกี้มันก็เนาะอันนี้เป็นงัวกลางแล้วนี่
งัวกลางน่ะ
มาเลี้ยงน้ำกันจะคนนี่พ่อ
หาหกคนนี่ออก
ห้าหกคน
อืม
เลี้ยงร่วมฝูงกัน
งาน
ก็ เลาะไปเรื่อยมันบ่พ่อกลุ่ม
แม่นบ้านใกล้กันนี่ล่ะ
บ้านใกล้กันแม่นบ่
บ้านติดกันน่ะปล่อยออกก็ปล่อยออกมาพร้อมกันปล่อยมาเลี้ยง
ปล่อยออกมาพร้อมกันคือของพ่อกลุ่มนี่จักโต
ห้าตัวหกตัว
โอ้เหลือแค่นี้เองบ่
อืมผู้
ผมก็ลืมไปคิดว่างัวของพ่อกุ้มเบิดอยู่นี่ <laughs>
บ่บ่ผู้ละห้าตัวหกตัว
ว่าโตหกโตร่วมกันเนาะ
อืม
จะจะคนเนี่ยจะคอกนี่พ่ออยู่นำกันนี่
ที่หาของแล้ว
สี่ห้าคอกแม่นบ่กะแนวนี้บ่กับนี่มอเตอร์ไซค์แน่จักรยานแน่แม่นบ่นี่
แม่น
เอาเปมาผูกนอนพร้อมแม่นบ่
แม่น
ออกมาแต่จักโมงพ่อ
จะโมงกว่าพุ่นแหล้ว
แต่โมงกว่าเลยบ่
อืม
กินข้าวเช้าแล้วก็มาเลย
ขึ้นเมื่อกินยามหิวก็เมื่อกินข้าวง่ายเพิ่นยังลงมา
โอ้มันบ่มันบ่ไกลเนาะคือเอามอเตอร์ไซค์มาแนวนี้เนาะพ่อเนาะ
หางัว เนี่ยบ้านอยู่นี่ใกล้ๆนี่
มาตอนนี้ก็ฝากกันบ่ยามเฮาบ่อยู่
แม่น
ก็ฝากกะพัดกันไปกินเอาเนาะนี่
พัดกันไปกินเอา
อืมนี่เลี้ยงห้าหกโตของพ่อกุ้มงัวงามนะครับบ้านทุ่งบุรพานะครับ
อืม อืม
ราคางัวเป็นจังไดนะพ่อช่วงนี้
บ่กะละแล้วคู่มื้อนี้
ฮะ
บ่ถูกอยู่งัวงัวถูกงัวลงอยู่
ถูก งัวลง
อืมแต่ว่า
บ่เป็นราคา
มันค่อยต้นขึ้นแน่แล้วเอียน
โอ้กระเตื้องขึ้นแม่นบ่พ่อ
แม่น
เฮาฮู้ได้จังไดว่างัวกระเตื้องขึ้น
นี่ทั้งบ่อนเขาพุ่นล่ะ
โอ้ได้ยินเขาว่าแต่ว่าเฮาน่ะบ่ทันได้ขาย
อืม
นายฮ้อยเป็นจังไดซุมื้อนี้แล่นหางัวอยู่บ่
เนี่ย แล่นก็แล่นบางซั่นล่ะสี่ห้ามื้อจะพอเทื่อหนึ่ง <laughs>
บ่คือช่วงงัวเป็นราคาแม่นบ่พ่อ
แม่นแม่น
แล่นตำกันตาย
อืม
นายฮ้อย <laughs>
อืม
เป็นจังไดยังสิเลี้ยงต่อไปอยู่บ่ติพ่อ
บ่เลี้ยงก็จั่งใดเอาเลี้ยงเอาขี้มันใส่นาซั่นตั่ว้
โอ
บ่ได้ขายก็เลี้ยงไว้นี่ล่ะมันบ่เป็นราคา
เลี้ยงบ่ได้ขายก็เลี้ยงเอาขี้ใส่นาเนาะ
อืมมันบ่เป็นราคาก็เอาไว้นี่จั่งซี้ตั่วคือกัน
อื มๆๆบ่ทันโตมีโตขายเนาะตอนนี้เนาะ
ยามบ่มีเงินมาก็ขายราคาถูกก็ขาย
ยามบ่มีเงินถูกก็ขายเออมันเป็นแนวนั้นใครก็ไปหาหยิบยืมคนอื่นเนาะพ่อเนาะ
<laughs> ตอนตั่ว แม่น
ก็เลี้ยงมาแต่
ผู้ให้ราผู้ใดให้ราคาสูงก็ขาย
เออ
ไปจั่งซั้นแหล้วยามบ่มีใช้
ผู้ใดให้ราคาดีกว่าหมู่ก็ขายเนาะ
อืม
นี่ยังสิเลี้ยงต่อไปเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะบ่เป็นราคาก็ได้เนาะ
ตอนตั่ว
เฮ็ดจั่งใดได้
เฮ็ดจั่งใดได้
<laughs> เอาขอบคุณพ่อกลุ่มหลายๆจั่งจะไปคุยกับพี่น้องเฮาต่อพุ่นนะ
อืม อืม
ยังอีกตั้งหลายคนนะครับก็
อืม
เอางัวมาเลี้ยงร่วมกันพี่น้องเป็นฝูงใหญ่นะครับทั้งบ้านทุ่งบุรพานะครับ
อืม
ขอบคุณพ่อกลุ่มหลายๆเด้อนะครับนี่นะครับมาคุยกับพ่อกลุ่มนะครับพ่อกลุ่มงัวงามนี่ล่ะพี่น้องเป็นวิถีชีวิตการเลี้ยงงัวแบบบ้านๆนะครับของพี่น้องทั้งบ้านทุ่งบุรพาอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแถวแถวสนามกีฬานะครับทุ่งบุรพานะครับเพิ่นบอกว่ามีงัวใกล้จะออกลูกมันนอนแล้วเพิ่นว่าจักสิออกตอนไหนนะครับสงสัยสิได้รอถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่พี่น้องหลายคนบอกว่าอยากเบิ่งงัวออกลูกเพิ่นนะมันก็บ่ทันมีโตออกให้เห็นเนาะนะครับนี่
เออ อืม
นี่เบิ่งติล่ะ มาเลี้ยงนำกัน มีแต่ตัวแดงๆไหมสีแดงๆลืมถามพ่อกุ้มว่าเราผสมโตหรือผสมหลอด
ผสมตูก็มี
ผสมโตก็มีหลอดก็มีเฮ็ดหยังล่ะครับนั่นน่ะ หาเห็บให้มันบ่
ถึง
ของพ่อแล้วจากโตนั่น
ไหนคะ
อันนั้นมันเงื่องหางอยู่แต่ว่ามันพันออก
โอ้
มันท่านออกบ่
เงื่องหางอยู่
มันมีจักตัวแล้วสิออก
ออกไก่ไก่สิออกตัวเดียว
ตัวเดียวนั่นบ่โอ้แม่นั่นบ่
ตัวนึงมันออกแล้วแต่เมื่อคืนนี่
แม่เงื้องหางนั่น
ตัวนึงออกแล้วแต่เมื่อคืนนี่
บ่ โอ้เอาให้เว้านำแน่อ้ายมา คุยกันแหน่จักหน่อยคุยกับพ่อกุ้มมาแล้วเมื่อกี้
จังหูจัก
ใส่ล่ะ
เพิ่นผู้
เอา ผู้ผู้นั่นบ่
แม่นเลยเพิ่นรู้จักดีเรื่องงัว
โอ้ <laughs>
ผมบ่บ่เก่งเท่าเพิ่น
ของอ้ายจักตัว
โอ้ยสองสามตัว
สองสามตัวแม่นบ่
มันมาเลี้ยงบ่โดนเด้คนก็ไปเว้ทีเคียงเสียง
โอ อืมไปเวทีเครื่องเสียง อันของแม่จักตัวแม่
สิบโตค่ะ
สิบตัว
จ้า
มาเลี้ยงเองบ่นี่
ค่ะ
โอ้เอาเอาคุยนำแหน่จักหน่อยซั่นน่ะ คุยนำแหน่ติดไมค์แหน่เอาติดไมค์อยู่
ติดใส่หน่อย
กระเป๋าก็ได้กระเป๋าหนีบเข้ากระเป๋าเลย หนีบเอาเด้อ
เดี๋ยวมื้อหน้าสิเปิดให้เบิ่งสิเข้าไปมื้อใดสิเอาลงตัด
เมื่อแรกนี่แหละ ตอนตอนแรงๆเลาะเป็นเลาะ channel เด้อ
รอบไปรอ channel เนาะ
แม่นครับนี่
YouTube ช่อง
อ่าเลาะเป็นเลาะ
เดี๋ยวสิติดตามให้เด้อ
ติดตามเลยติดตามเลยขอบคุณ <laughs> สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้า
จ้าโอ้แม่หยังเนาะ
แม่แม่แม่แตงค่ะ
แม่แตงบ่แม่แตงอยู่บ้าน
จ้า อยู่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 บ้านนี่แหละค่ะ
ทุ่งบุรพา
ค่ะอยู่อยู่จันไหลค่ะจังมาเลี้ยงจ้ะจ้ามาเลี้ยงพี่
แม่แตง โอ้อยู่จานไหลบ่เอาคือมาไกลกว่าหมู่
มาไกลกว่าหมู่บ่มีบ้านเลี้ยงค่ะ
เนาะ มาแม่นสองสามโลพุ่นบ่มานี่
จ้า ไกลอยู่
ไกลเติบอยู่เนาะแม่แตงเนาะแม่แตงเลี้ยงงัวจักตัวนี่
จ้า สิบโตค่ะ
สิบตัวบ่
จ้า
เลี้ยงจังไดเลี้ยง
ก็มาปล่อยไปนำหมู่เพิ่นนี่ล่ะค่ะ
ไล่ทุ่งมาคือกันแม่นบ่ไล่มา
จ้าจ้าไล่มา
ไล่มานำทางเลยบ่แม่แตง
จ้ามานำทางค่ะ
มาซุมื้อบ่
มาคุมื้อค่ะ
โอ้บ่ทันได้เกี่ยวข้าวตัว
ยังอยู่ค่ะคัน
คันช่วงเกี่ยวข้าวเฮ็ดจังได
ช่วงเกี่ยวข้าวก็เอามาจนเกี่ยวข้าวแล้วค่ะ
โอ้เอามาจนเกี่ยวข้าวแล้ว
มี จ้าข้าวแล้วจั่งมีบ่อน อั่น บ่อนล่าม
โอ้ ตอนนี้
ช่วงนี้ต้องเอามาจั่งซี้มาเลี้ยง
ตอนนี้เฮาเฮ็ดนาอยู่เนาะ
ค่ะ เฮ็ดอยู่ค่ะ
มันบ่มีหม้องปล่อย ก็ต้องไล่อ่าก็ต้องไล่มาเลี้ยงร่วมกันเนาะ
จ้า จ้าไล่มาเลี้ยงนำกัน
มันเฮ็ดนาแล้วก็เอาข้าวออกแล้วก็ปล่อยลงทุ่งเฮาเลยแม่นบ่
จ้าจ้าปล่อยลงทุ่ง
โอ้แม่แตงเลี้ยงงัวหยังนี่งัวบ้าน
เลี้ยงงัวพื้นบ้านพื้นเมืองเรานี่ล่ะค่ะ
งัวพื้นบ้านธรรมดานี่บ่แม่แตงบ่นี่บ่
ค่ะงัวธรรมดาส่ำนี้ค่ะพื้น
เป็นงัวไซส์กลางๆเนาะแม่แตงเนาะ
จ้าจ้า
แล้วแม่แตง เวลาผสมแม่แม่แตงผสมจังไดผสมหลอด
ของอั่น ของแม่นี่ผสมหลอดค่ะ
โอ้ผสมหลอดบ่
จ้า
หมอใดมาผสมให้
อั่น พ่อน้อยมาผสมให้
โอ้หมอน้อยหมอน้อยจานไหลใกล้ๆกันบ่พี่น้องกันบ่
เพิ่นเพิ่นผสมเอาเองจ้าจ้าจ้า จ้าเพิ่นผสมให้เองเพิ่นผสมเอาเองเพิ่นงัวเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้
<laughs>
งัวเพิ่น
จ้า
อันมาเลี้ยง งัวพ่อน้อยเลยบ่นี่
มาเลี้ยง จ้างัวพ่อน้อยค่ะ
โอ้ยงัวหมอน้อยเลยแม่นบ่
จ้าจ้า
โอ้อันนี้แม่แตงนี่เป็น
จ้า
เป็นแฟนหมอน้อยโอ้
จ้า <laughs>
โอ้ยจุดใต้ตำตอแล้วบัดตอนนี้
จ้า
โอ้งัวเพิ่นแต่เพิ่นก็ผสมหลอดเอาเนาะ
จ้า จ้าเพิ่นผสมหลอดเอาค่ะ
ใสมีตัวใดในของแม่แตง
พู้นอยู่พู้น พู้น อยู่พู้น เพิ่นกินน้ำบ่ทันมาหาหมู่
พูนบ่
จ้าจุ้มพู้น
ผู้ใดล่ะไปเบิ่งอยู่พุ่น
ก็ปล่อยไว้นี่ล่ะ มาเพิ่นก็อวยมาหากันนี่ค่ะ
โอ้เดี๋ยวเพิ่นก็อวยมาแม่นบ่
จ้า
บ่มีผู้ใดไปเบิ่งบ่แม่นปล่อยเป็น
บ่ค่ะ ก็แม่นี่ล่ะสิไปทางพู้นน่ะนะ
โอ้สิไปแม่นบ่
จ้า
เป็นจังไดราคางัวช่วงนี้แม่แตง
จ้า ก็บ่ บ่ปานใดค่ะ
บ่ปานใด
จ้า
ได้ขายอยู่บ่
อั่น ก็โดนโดนจั่งได้ขายค่ะ
โดนๆจังได้ขายแม่นบ่
จ้าเทื่อมันเทื่อเลื้อ เลี้ยง เทื่อมันสิใหญ่ค่ะ
อื มๆๆๆสิบตัวแล้วก็พอดีเพิ่นก็ผสมเองเนาะเพราะว่าเป็นงัวของหมอน้อยหมอน้อยก็รับผสมอยู่ในเขตนี่ละ
มันบ่เป็นราคา จ้า จ้า จ้า
เอ่อทั้งทั้งอ่าจานไหลทั้งเขตอำเภอเมืองเนี่ยล่ะเนาะวารินชำราบบางส่วนเนาะหมอน้อยนี่เนาะ
จ้าจ้าจ้า <chuckles> ว่าแต่ผู้ใดเอิ้นเพิ่นก็ไปค่ะ
นะครับนี่ ว่าแต่ผู้ใดเอิ้นก็ไปเนาะโอ้เพิ่นก็ยังรับผสมอยู่
จ้า จ้า
เท่าใดปีแล้วก็ยังคือเก่าเรายังอยู่อบตอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เลา อั่น เลาเกษียณแล้วค่ะ
เกษียณแล้วบ่หกสิบกว่าแล้วบ่โอ้ข้าวเดียวเนาะ
จ้า เกษียณค่ะ <laughs> เกษียณแล้วค่ะ
ข้าวเดียวเออตาแม่นคักหลายนี่เอ้าพามาเบิ่งฝูงงัวของพี่น้องทั้งทุ่งบูรพารวมไปถึงทั้งจานไหล
จ้า
บางส่วนนะครับเอามาเลี้ยงร่วมกันก็ก็ดีเนาะแม่แต่งนั่นนี่มันก็มีมีน้ำให้กินพร้อมเนาะเวลา
ค่ะมีหนองน้ำ มี
อืมมีสระน้ำนะครับนี่ราคาบ่เป็นกะยาเนาะช่วงนี้เนาะ
ห้วยนั่นนะ จ้า
ช่วงเป็นราคาได้ขายแน่อยู่บ่แม่แต่ง
คันช่วงเป็นราคามันผั้นบ่มีตัวขาย <laughs> จ้า
นั่นมันเป็นแนวนั้นติล่ะคนเฮาเนาะ <laughs>
<chuckles>
มันเป็นแนวนั้นติล่ะโอ้ลูกสาวอันเฮ็ดงานเฮ็ดการเบิดละมั้งเนาะ
จ้าอั่นเรา
ลูกสาวเด้เนาะ
จ้า เราก็ อั่น อั่น เราก็เรียนจบค่ะ
อ๋อเพิ่งเรียนเพิ่งเรียนจบแม่นบ่นี่โอ
จ้าเรียนจบ เราก็เรียนจบ
้
<chuckles>
ครับก็พอดีมาเจอแม่แต่งนะครับเป็นแม่บ้านของหมอน้อยคุ้นเคยกันดีอยู่ตะกี้นะครับนี่แต่ว่าบ่เห็นเรามานี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ
จ้า
ตั้งแต่งัวหูลงผมก็บ่ค่อยได้สุงสิงนำงัวเลย
จ้า จ้า
นะครับนี่จนมาเฮ็ดคลิปเลาะเป็นเลาะ channel นี่แหละพี่น้องนะครับจังได้มาลือฟื้นหาผู้นั้นหาผู้นี้เมื่อวานนี้ก็ไปเบิ่งคอกคอกงัวพ่อผอง
โอ้พ่อผองพู้นหนองต่อแก้ว
หนองตอแก้ว แมน
ควาย ควายเพิ่นตั่ว
แมนตะกี้เลี้ยงงัวตอนงัวหูนั่น
จ้า จ้า เพิ่น
ซุมื้อนี้บ่มีงัวจักตัว
มีแต่ควาย
มีแต่ควายงามเนาะ
จ้า จ้า
<laughs> เปลี่ยนไปแล้วว่ะ
จ้า
เลี้ยงงัวมันหลุบแล้ว
จ้า
<laughs> ก็เลยต้องมาเลี้ยงควายนะครับเอ้าขอบคุณแม่แต่งหลายๆบ่มีหยังดอกมาคุยเล่นนำซื่อๆเห็นเพิ่นเอามาเลี้ยงร่วมกันหลายๆอ่อนซ่อนน้ำนะครับแม่แต่ง
จ้าจ้า จ้า
ขอบคุณแม่แต่งเด้อนะครับนี่ขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนนะครับพามาเบิ่งฝูงงัวปล่อยฝูงนะครับเอามาเลี้ยงร่วมกันนะครับช่วงหน้าหน้าบ่ทันแล้วนะครับแต่ว่าพ่อเกี่ยวข้าวแล้วกะหน้าไผ่หน้ามั่นเนี่ยบัดนี้
จ้า
<laughs> บ่ค่อยได้เห็นกันแล้วเด้บัดนี้เนาะนะครับจังพ้อกันคลิปใหม่นะครับพี่น้องนะครับสวัสดีครับ